โอ้ยออกไปซื้อโดนัทให้ลูก เดี๋ยวลูกกลับมาแบบหิว ตอนนี้เรียนหนักมากสองหนุ่ม ด้วยกีฬาด้วยไม่มีเวลา บางทีก็อยากได้กินของหวานอะไรอย่างเงี้ย แม่ทำงานบ้านเสร็จก็ ออกไปหามาให้หนุ่มๆ โอ้ยเนาะ ใครมา
Jag.
Hello.
Hej.
Hej på dig.
Hej.
มาพอดี
Långbyxor. Ah.
Varsågod. มาพอดี
Aha. Varsågod.
เออเปิดไฟที่ลูก เออแมทธิวทำขนมมาด้วย จากที่โรงเรียนใช่ไหม
En för alla.
En för alla.
Mm.
Vad är det heter? Chokladkaka?
Chokladmuffins.
Muffin?
Ja,
โอ้
look good.
เอาใส่กับแม่สิ
Mm.
โอ้มื้อนี้แมทธิวเฮ็ดขนม เป็นวิชาเรียนจากโรงเรียน โอ้ เอามาใส่กับแม่เลย แม่คิดว่าไม่มีของหวาน โอ้ fin.
Mm.
Så bra da.
Thank you, because last time you eat up everything before you come home.
Mhm.
Tusen takk.
Varsågod.
Tusen takk for det kake.
Varsågod.
Oh.
I say thank you after I eat it.
Mm.
<laughs>
อ่ะ
Oh, thank you for me.
No.
No.
Med receptet. Åh!
อร่อยไหม
Yes, good.
ขนมแมทธิว
แมทธิวยังไม่ได้ชิมเลย
เอาชิมข้างข้างหนึ่งทำเองอร่อยไหม
อืมอร่อย
Okay.
อะไรโอเค
อร่อย
Good son. Thank you.
Varsågod.
อร่อยอร่อย เก่งเก่งทำที่โรงเรียนกับเพื่อนใช่ไหม
อืม
หมูสามชั้นอบกรอบจ้ะ แต่ว่าหนุ่มๆไม่ชอบกรอบมากไอ้ตรงนั้นเนี่ยชอบแบบหนึบๆแม่ก็เลยนี่พี่น้องมันจะได้เดี๋ยวมาหั่นกันเลยว่าสุกหรือยัง ถ้าไม่สุกเดี๋ยวก็เอาเข้าไปอีกรอบหนึ่งถ้าสุกแล้วก็โอเค ช่ำๆเลยแค่นี้แหละ ประมาณนี้ โอเคไหมน่ากินไหมทุกคน น่ากินว่าน่ากินว่า ฉ่ำมาก โอ้ เป็นตาแซ่บเนาะ เป็นตาแซ่บหลายทุกคน โอ้สุดยอดเลย จานก่อน จะเสร็จจาน จ้าทุกคนหมูสามชั้นอบกรอบนะจ๊ะหมูสามชั้นติดกระดูกอบกรอบนะจ๊ะหรือว่าริบแบบ <laughs> ภาษานอชนะจ๊ะ
ครับทุกคน
โอ้โหทำอะไร
ตำแตง
ตำแตงให้แม่นะ
กาใส่กุ้ง
ตำแตงใส่กุ้ง มีอะไร
มีอะไรมั่ง
มีอะไรมั่งเล็ก
แตง
มีแตง
มะเขือเทศ น้ำตาลมะพร้าวมะนาวกระเทียมพริกแห้งผงชูรส น้ำมะขามปลาร้า กุ้ง
เริ่มอะไรก่อน
ครับ กระเทียม พริกแห้ง
ใส่เท่าไหร่พี่แห้ง
20ผัก
25ตายบ่แม่แม่ตายบ่
ไม่รู้
ไม่รู้ว่าแม่ตายหรือเปล่านั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
น้ำมะพร้าว
ใส่ไปครับ
อย่างนี้ใส่มะเขือเทศลงไป
แล้วตำเละหรือยังไง แล้ว
ทำอย่างนี้
อเล็กฉลาดนะอเล็กจะไม่ทำ
นี่ มะนาว นี่ผงชูรส
ใส่เยอะไหมผงชูรส
ไม่มีพอ
นิดเดียว
น้ำค้าง
น้ำมะขาม แม่ใส่น้ำไปนั่นนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดแล้วแม่ก็เลยใส่น้ำเล็ก พอแล้วครับคิดว่า
น้ำปลาร้าเจ้าสอง
ใช่แม่ผสมกันเลยมันจะได้นัวๆแซ่บๆ
นี้ แล้วก็ยังงี้ เอ้ยมาจะใส่ไหม
เหลือใส่หมดเลยได้ใส่หมดเลย
หรือว่า
หมดแล้ว โอเค
แล้วก็
โกยหน่อยนะบางทีน้ำตาลมันติดก้นครกอะลูก เล็กชิมให้แม่หน่อยสิ
ไหน อย่างนี้
แล้วเดี๋ยวดูหน่อยได้หรือยัง
อย่างนี้
ขอชิมหน่อย ขอแม่ชิมหน่อย โอเค
ใส่แตงลงไป
เอามือรวบหน่อยเดี๋ยวหกข้างๆน่ะเห็นไหม
นึ่งเอง
หนึ่งก็ไม่ได้สกปรกครับลูก ระวังกระเด็นเข้าตาแค่นั้นเพราะว่ามันไม่ไอ้นี่
นี่แล้วก็ ใส่กุ้งลงไป
เหรอ
อย่างนี้พอแล้วครับ
ได้แล้วเหรอ โอเค โหน่ากินเนาะเลย น่ากินมาก โอ้ดู เยอะน้ำเยอะเลยโอเคจัดใส่จานให้แม่ครับ โอ้โห สุดยอดเลยเล็ก โอ้ น่ากินมากทุกคน ตำแตงกุ้งสด แม่นกุ้งสดดอกจ้ะกุ้งลวก <laughs> เล็ก ขอบคุณนะ ฝีมือเล็ก สุดยอดเลยพี่น้อง อาหารเย็นวันนี้จ้าทุกคนก็มี ตำแตงกุ้งสดเนาะจ้ะไม่จะกุ้งลวกจ้ะ <laughs> กุ้งลวกกุ้งสดนั่นแหละเนาะ แล้วก็เป็นผักต้มเนาะจ้ะนี่มันฝรั่งแล้วก็กระหล่ำปลี มีแครอทเนาะจ้ะ นี่ตรงนี้เป็น หมูสามชั้นติดกระดูกอบกรอบนะจ๊ะทุกคนนี่แหละนี่ แล้วก็นี่เป็นซอสไข่โอ้น่ากินมาก
อือฮึ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ครับทุกคน
สวัสดี
สวัสดีครับสบายดี
สวัสดีครับคุณไทย
Kan du öppna det lite vindu?
Yes, I can do.
For warmth.
Yes, I can do.
โอเค กินข้าวกันจ้าทุกคน
อือฮึ
กินเลยกินเลย
อ้าววชกุล เอาเลยเอาเลยครับ เอาอะไรก่อนก็เอาครับทุกคน
เอาซองดีเรกไหม
แล้วแต่ครับลูกเอาเลยครับ เอาแล้วก็กินให้หมดเนาะ อ่ะป๊าป๊า
Jag vet inte.
อ่ะ แมทธิวเอาอะไรครับลูกอ่ะ นี่หนึ่งก็พอเดี๋ยวกินไม่หมดครับ
นั่นก็พอ แล้วก็เอาแครอทแล้วก็เอาผักกะหล่ำเยอะ
ผักกะหล่ำลวกครับ
ผักกะหล่ำลวกครับ
เอาแค่นี้ก็
Den här kollen normal.
แว่นตานะ
โอเค
เอาอะไรครับลูก เล็ก
Jag gör den här.
เอาเอง
Loco, now it's my time.
ให้ทุกคนดูด้วยครับแมท
Yes. ทุกคนจะดูซอส
Ja, nej.
อันไหนก็เอาครับเล็ก ได้สัมมาครับลูก Det er det เอียนเหียนสัมมา
อือฮึ
คือกันนั่นแหละบอกเพิ่นสิ แต่ก็เลือกไม่เอาป๊าป๊า อย่าพอเด้
Ja, du ska bara ribben, okej.
ป๊าป๊าเอาชิ้นไหนอะวินแกนวินดูฮอ
เห็นไหมทุกคน
เดน
Mm.
วันนี้กินหมูอบกรอบ อร่อย สิ
Thank you. Thank you.
เอาซอสไหม
Nej.
ไม่เอา
Passar inte.
ได้คนละ
Ursäkta?
สองชิ้นสองชิ้นแล้วจ้ะทุกคน
Det var jag tyckte.
โอ้ยแวะมาหาอีแม่เนี่ยกะย้อนแสงก็อีแม่ก็จะมืดมืดในเด้อแน่แห้งตะมืดแล้วก็แห้งตะมืดเนาะจ้ะทุกคนทักทายกันเด้อจ้าสบายดีสวัสดีทำงานบ้านเสร็จก็มาต่ออาหารเย็นเนาะจ้ะทุกคนนั่นแหละ วันนี้อยากกินอะไรแซ่บๆก็เลย ให้อเล็กตำแตงให้เนาะจ้ะใส่กุ้งน้ำนะจ้ะทุกคน มากินน้ำกันเห็นว่าเป็นตาแซ่บเนาะจ้ะหั่นละ ละ มันย้อนแสงจากทางอีแม่นี่ย้อนแสงนะจ๊ะหั่นละ แม่ไม่ทำกรอบมากเพราะว่าอเล็กไม่ชอบแมทธิวก็ไม่ชอบใช่ไหม
อืม
เออ อ่ะเด็กกด
อืม
ถามเพื่อนว่าแซ่บบ่ แซ่บจ้ะ นี่
Och vad säger jag när vi käkar ribba? It's so soft.
แล้ว <laughs> ป๊าป๊าไม่เอาซอสเหรอ
Nej.
วินนี่ก็ฮอ
Passar inte till ribba.
โอเค
อืม
Jag tycker inte det.
อืม
Passer ikke ribbe. Det er kanskje brown sauce.
อืม
Maybe brown sauce. เล็กก็เคยลูก
Det var kylsås egentligen till och med. Kommer du ihåg den
วินเงิน
som den vi hade
เดินบรุน บรุน
i Norge?
ก็บรุนซอสไง
Varför köper ni inte så då?
Det är inte brun sås. Det finns inte den såsen.
Har du letat i alla butiker?
Det har mange forskjellige. Du leter ikke det.
Mhm.
Venter på mamma plukker bare.
Jag har tittat flera gånger efter chilisås. Det finns inte.
Ah, det er pappa.
Ja.
Ja, ok da.
Hitta bara brunsås.
<laughs> อเล็กวันนี้จะสอบพ่ออยู่แล้ว ครับลูก
Ja, men jag måste ha den här då. De gör det på mig hela tiden.
วันนี้ทุกคนฟรีจากกีฬาด้วยจ้ะแมทธิว
อืม
Ingen träning idag.
Nej.
Alexander, ingen träning idag. Hvordan med skolan?
ไม่จะมีแข่งบอล
Hvordan med skolan idag?
Väldigt slitsom.
Ja.
Sluta sen.
Sluta sen. På grund av du har som lager kake, bake kake kanske?
อืม
อ๋อ อืม ถามเพิ่นว่าโรงเรียนเป็นจะไดมื้อนี้แล้วก็สองหนุ่มเพิ่นก็มีอันแบบฟรีเนาะจ้ะมื้อนี้ฟรีกีฬาจังซี่นะแต่ว่าเพิ่นก็เลิกโรงเรียนสายจังซี่เพราะว่าเป็นช่วงแบบ สอบนะจ๊ะสอบเก็บคะแนน สอบเก็บคะแนนป๊าป๊า
Mm.
เอาไหมนี่ส้มตำ
I can say it's not my style.
เหรอ
<laughs>
อืม
Och får jag säga på ren svenska, stark som fy fan.
อือฮะ
<laughs>
โอเคเหรอ
Pet มากๆ Kan jag få papper mamma?
ใครได้อะไรกินข้าวโอ้ยเมื่อวานนี่มีแต่คนได้อาหารแซ่บๆเนาะกินเนาะอิจฉาคนอยู่เมืองไทยเด้จ้ะ ตำแตงอร่อยมากแซ่บเลยเอ้ย
Mhm.
อืม
คุณครับ
อืม
แมทธิวดูแมทธิวทำดีนะ
อืม
อ๋อ smakar som en kaka. Var den god?
Ja, det var lite sådär.
อืม
ว้าว
สีได้ทักเล็ก
Mm.
สีทัก
Mhm.
I do same when they ask me, I say it's okay. <laughs>
แต่ว่าพ่อพูดโอเคไม่ได้เพราะว่าพ่อทำเองไม่ได้
อืม Du kan ikke bake, sa han. Du ikke si ok. Du må du si god.
ดูสิ to ord god og takk.
อืม เหนื่อยไหม
อืม
เหนื่อยไหมป๊าป๊า
Eh?
อืม
Är du sliten idag?
Yes, I work hard, you know.
Inte gjort någonting.
อู้ อืม På crazy.
ทุกคนเมื่อยจ้ะ
I start hard with meeting with my two bosses.
Lucky for you.
Har ni två personer som är chef?
Min chef och högsta chefen.
อืมแซ่บมาก
แซ่บก็กิน
Var det inte lika krispigt som det brukar vara?
บอลเบสซัมมะ
อือฮึ Men gnäller inte på maten. ใช่ไหมแม่
Try to kick me?
No.
<laughs> Because it looked like you did the table. <laughs> Men det ser ut som det här bordet rör sig inte ut va? Som att du... <laughs> Förstår du? Ah. He tried to kick me under the table.
No, no, no.
Ja, ja, ja.
ไม่น่ารักเลย
All table moving around you try to.
You stand on my foot.
Yes. <laughs> I don't want you to kick me, so I hold your foot. <laughs>
Mm, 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 mm.
Lön.
Han sparkar på mamma under bord.
Icke sparka, jag bara...
Oh my god.
Oh my God.
Papa crazy.
Oh, you believe in God? Not you?
So crazy.
He believe in me.
Mm. Oh my man.
I cannot say it like that because I don't know if I say what I say then if I say
Say it.
<laughs> oh, I wanna
Say it.
say first.
No.
I mean, you know.
Say it.
I mean, I don't, not before you say.
Man.
Mä.
แม่
Mä.
แมทมาจากไหนอะ
What I say?
โอ้ my แม่
What I say first time then?
แม่
Vad är det då?
Ingen ord.
Bra. Jag trodde jag sa hund eller häst. <laughs> You finish your food?
No, see that?
Oh, you take มันฝรั่ง
มันฝรั่ง
Ah, อร่อย Must have real food. Sometimes it's not real food, you must have. Yeah. How much you know that?
Huh?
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 Oh. And who make it?
Alex?
Alex make? He make good?
Yes.
Alexander, you make mama some time today?
Mm-hmm.
You good at that? Sure. Have you tried? Have you tried it?
No.
You make without trying? Oh, you must taste it so you know if it's good or not.
No.
You know. And Linoy, what you do? You just eating and drinking. You help mama with food?
No.
Yes.
No.
Yes.
<laughs>
No, you don't do.
อิ่มแล้วทุกคน
Yes. So that's good today. Alexander make food for mama and mama make food for us. Yeah?
โอ้ยโอ้ยจะประกอบอันคะแนน
Yes, that's good. Yes.
เฮ้จ้าทุกคนมันสุขขอให้ทุกคนมีความสุขนะจ้ามื้อนี้ขอบคุณที่แวะทักทายกันเด้อสบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบายจ้า
And now
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
See you next time. Bye bye.